แต่ไม่ถึง
มันมีไอ้นี่ป่ะไอ้เอ้ยนี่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 ไงคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
โดดลงไปดูโดดลงไปดู
อะไรอ่ะ
โดดลง
เราต้องลงไปดู
ไม่เอาหมอกลัว
มันเป็นอสุรกาย
ตัวอะไรอ่ะ
ก็ลงไปดูดิเรียกมันมันตอบ
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
โอ้โห
ภายใต้เรือของเรา
คำล่าดูหิมะตกว่าหิมะตกหิมะตกนั่นนั่นนั่นเห็นไหม
พี่หมอฮะ
ว่าไง
ผมว่าละ
ทำไม
เวลาพี่จะดึงอ่ะพี่ต้องมี limit หน่อยนะ
เดี๋ยวดึงอะไรดึงอะไร
ดึงไอ้ตัวเนี้ย
โอ้ขับเก่งนี่ว่าเต่า
ไม่ต้องพูด
มาถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพฮะ
มาหน้ากากไก่หน้ากากเต่าใช่ไหมอ่ะใส่ไป
ง่ายไก่นั่นไงเจอแล้ว ไก่
คุณหมอเกะโซหน่อยเกะโซหน่อย
อะไรวะ
ไก่ขันได้ด้วย
ขำอะไรวะ ขำอะไรอะ
หลุไปแล้วหลุไปแล้ว
ฮะขำอะไรฮัลโหล
แปลงร่างเป็นไก่แล้วเขา
อะไรของเขาวะ นี่
เดี๋ยวเป็นหมาให้
อุ้ยครบเลยเป็นลิงเป็นไก่เป็นเต่าเป็นหมา
เราจะเป็นโมทาโร่เหรอฮะ
มันมาอยู่กับพวกนี้แล้วมันขำไงไม่รู้อ่ะ ไปครบละ
ว้าวเอาจะตาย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 เดี๋ยวจะตายจะตาย
ไปโรงพยาบาลไหมไปโรงพยาบาลเถอะเดี๋ยวจะตุยเอาไปเดี๋ยวจะแจกเอาไป ไปโรงพยาบาลไปนอนโรงพยาบาลสักครู่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวหมอขับให้มา โอ้
เฮ้ยลงเดี๋ยวขับเอง
ไปขับได้
ลง
ผมเดินก็ได้พี่ฮะ
โอเคโอเค
ผมตายแน่ๆผมเรียกรอเรียกหมอเลย
อ่ะไป เดี๋ยวนะตอนนี้ มีเต่ามีหมามี <laughs> ลิงไม่ยอมถอดหน้ากากด้วย แล้วก็มีไก่ โมทาโร่อะไรดีละแก๊งเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยล่า
เดี๋ยว
โอ้ย
ไป
โคตรตัว
ไหนบอกขับรถได้ไอเต่าเท่า ไอเต่าเท่าไหนบอกว่าขับไปถึงขับรถได้
มันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ไอ้โคตรสาลูกพ่อ
ขอโทษเดี๋ยวพี่คืนตังค์ให้นี่ให้ครับ
เพิ่งซ่อมรถมาได้แท้เลย
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ไม่เป็นไรนะโคตรสาพี่โนเนียพามาเล่นนะนะลูกพ่อ
คิดจะว่าเอารถมาล้าง
เดี๋ยวพ่อดาวลงไปหาลูกแป๊บนึงนะ
โอ้ยหามาจังหวะโอ้จังหวะทำไม มาขำเอง
สงสารว่ะพี่ขอโทษเดี๋ยวพี่โอนตังค์ให้เอาไปไหนแล้ว
ไปนู่นแล้ว
โอ้ย
ใครยังว่าขำ ไอ้ตา
โคตรสารไอ้โคตรสารลูกพ่อ
โอ้
โอ้
ย
หมอไม่มากับผู้ชายเยอะแยะพวกไอ้
โอเคครับผม
พวกคนนิสัยไม่ดีอย่างเงี้ยครับหมอ
อ๋อเขา จะมาล่าสัตว์กันค่ะ
อ๋อเราหมอระวังโดนเขาล่านะครับพวกนี้เขานิสัยไม่ดี
ใช่ใช่ แต่ที่นิสัยไม่ดีสุดน่าจะเป็นไอ้เต่าเท่าเนี่ยแหละค่ะแต่ที่อื่นนะคนอื่นน่าจะโอเคนะในคำล่าน้องน่ารัก
รถใครเขา
ครับ
เนี่ยแล้วก็ โอเค จะเอาใช่ไหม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 
นี่ใครครับล่ะ
จะเอาใช่ไหม
สวัสดีครับ
จะ
เอามาละ
เอาใช่ไหม
โลกา
จะเอาใช่ไหม
เอามาละ
เอามามามาเอามาเอามาเอามามาอย่าจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมเอามาเอามามามายังไงยังไงยังไงเอาสิเอาสิ
เอาเปล่าหรือเปล่าเฮ้ยเอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่า เอามาละ ยังไง ยังไง ยังไงเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า เออ เออเออท่านหญิงเออ เออเออนี่เหรอหลบได้หลบได้เว้ยหลบได้เออเออนี่เหรอนี่เหรอเออ
โอ้โห
เออ
โอ้
ก็มาเออเออเก่งนะท่านผู้หญิงกูเก่งวะ
โอ้โห
พี่โลกาพี่โลกา ขึ้นรถมาหน่อยขึ้นรถมาหน่อย
<laughs> หมอกดผิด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 
พี่โลกาขึ้นรถมาหน่อย พี่โลกาขึ้นรถมาหน่อย
โอเค
นี่ทำอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วมันเปิดทำไม
ไปไหน ไปไหนแล้ว ตายไหมนะตายไหมอะ ตายไหมนะ
หมอ หมอไปไหน
อยู่นี่ไออ๋ออยู่นี่ตกใจหมดนึกว่าตายซะแล้ว
ผมอยากให้ซูนีรุมาเล่นกับโคชสานะฮะ
อ๋อ
พาเพื่อนลงพาเพื่อนลงไป
พาเพื่อนมาด้วย
ไม่เหงาแล้วนะโคชสา เอจะโอ
หมอขึ้นก่อนเลยครับเดี๋ยวผมดูฉลามให้
อ่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ไม่คุณหมอเขาจะหลอดดูกกน
ไอ้เหี้ยมึงรู้ทันอีก
คุณดำเป็นคนแบบนี้เหรอคะเนี่ย
หมอขึ้นก่อนเลยครับ
ไม่
เดี๋ยว
ค่ะไม่คุณ
เดี๋ยว
งั้นต้องหลับตาหลับตา
ผมดำน้ำอ่ะผมปิดตาแหละ
โอเคหลับโอเคหลับตาหลับตานะ
ครับผม
หลับตานะ
ครับหมอ
หลับตานะ หลับตา
โอ้โห
ดูรถ
very good
ใจอีกคนหนึ่งแล้ว พอแล้วผมไม่อยากต่อยใครแล้ว ทำไมหื่นกามขนาดนี้
อะไรวะ
เบิร์เรือใหญ่ฮะผม
ไม่ทำการทำงานกันดูดิมาเล่นอะไรก็ไม่รู้ เราต้องมี สีเราเนี่ยต้องมีชื่อกวนไหมชื่อแก๊งสีเรา
ไม่
โมโมทาโร่
ไม่
ตามนั้น โมโมทาโร่
ไม่มีทางไม่
โมโมทาโร่ ก็
ไม่ต้องพูด
มีลิงมีไก่แล้วก็มีเต่าแล้วก็มีน้องหมา
ไม่ต้องพูด
โอเคโมโมทาโร่
โอ้ไม่ไหวแล้วเว้ย
เออใช่ไม่ไหวว่ะ
งั้นอย่าหมอขับให้
เอ้
ทุกคนพร้อมนะทุกคนพร้อมนะอย่าหมอขับให้
ย
ขึ้นเรือมาเลย
โอ้โห
อันนี้ไม่ชิบหายก่อนเหรอ
หมอขับได้แบบอันนี้มันไม่ใช่รถ นี่เห็นไหมเห็นไหมไม่ชนเลย
กูถามขับเรือชนบ้างอยู่ในทะเลมีใครเขาชนอะไรบ้าง
ไม่
ฮะ ถามฮะไอ้เถื่อนไอ้หมอเถื่อน
ไม่ใช่หมอเถื่อนหมอจริงๆ
ขับเรือเล่นอยู่แถวนี้หรอก
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรด้วยอ่ะไอแดงๆอ่ะ
โอ้โห ไม่ชน ไม่ชนนะแต่ไม่ถึง
มันมีไอ้นี่ป่ะไอเอ้ยนี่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 ไงคืออะไรอ่ะเออคืออะไรอ่ะ
โดดไปดูโดดไปดู
อะไรอ่ะ
ลองโดดลงไปดู
เราต้องลงไปดู
ไม่เอาหมอกลัว
มันเป็นอสุรกาย
ใช่
ตัวอะไรอ่ะ
ก็ลงไปดูดิเรียกมันมันตอบเลย
และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
โอ้โห
ภายใต้เรือของเรา นั่นคือ ทุ่นระเบิด
อ่ะ
ครับผม ทางด้านหน้าจะเป็นเกาะโซบี้ สามารถไปตะลุยเกาะได้
อ่ะ
ไอ้
ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกคน สนุกกับการรับชมที่นี่ครับผม
มึงรู้ไหมว่ากูเหนื่อย ฮะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เอาละฮะสุดท้ายในที่สุดเราก็มาถึงเกาะ สักทีนะครับผม คุณพี่หมอจันทร์ ครับผมนี่คือการเจาะเรือ
ไม่ ต้องกลับ
ของพี่หมอนะฮะผม
บอกกลับเอาละกันนะแต่อย่างเงี้ย
ลงเลย ลง
นี่หมาตกด้วย <coughs> ไปไหนกันหมดแล้วน่ะ คำล่าดูหิมะตกด้วยหิมะตกหิมะตกนั่นนั่นนั่นเห็นไหม
ครับผม
หิมะเอ๊ะไปไหนหมดอะเมื่อกี้หมอเห็นอยู่เลยหิมะตกค่ะ
เอ่อ พี่หมอฮะ
ว้าว ว่าไง
ผมว่าละ เวลาพี่
ทำไม
จะดึงอ่ะพี่ต้องมี limit หน่อยนะ
เวลาจะอะไรนะ
คือ จะดึงอ่ะ
จะดึง เดี๋ยวดึงอะไรดึงอะไร
ใช่ครับผม เอ่อ ให้ผมพูดอีกทีเหรอ
อ๋อใช่
ดึงไอ้ตัวเนี้ย ฮู้ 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 อ่า อ่า อ่าจ๊ะฮู้ฮู้ฮู้จ๊ะจ๊ะจ๊ะฮู้ ว้าวฮู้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  ฮู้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 จ๊ะจ๊ะจ๊ะฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ฮู้อ่าอ่า อ่า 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 ฮู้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  จ๊ะจ๊ะโอ้จ๊ะจ๊ะอู้อ่าอู้ฮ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 ู้อ่ะจ๊ะจ๊ะจ๊ะอู้อู้อ่าอู้
รถพังแล้วรถพัง
อ่ะโลพาเหรอ
<laughs> แต่ได้ละเรือลงมาละ
อ่าเรือลงแล้วแต่โลพา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็พาว
เป็นคนตลกนะเนี่ย
จะได้เก็บไหมน่ะ
นั่นสิ
นั่นกูว่าต้องเอาแล้วอีก
น่าเสียที่ผมบอกนะฮะ
อ่ะฮะ
ก็ ถ้าจะดื้อก็เบาๆหน่อยฮะมันยังไม่มีหิมะแล้วนี่นะใจเย็นนะ
มันมีจริงๆลองขึ้นไปบนมองขึ้นไปบนฟ้ามองขึ้นไปบนฟ้า
พี่หมอย้อยพี่หมอย้อย
ว่าไง
ผมว่านะพี่อยู่ก่อนนะพี่ใจเย็นก่อนนะ
หมอปกติดี
ใจเย็นนะพี่นะ
หมอปกติดีหมอปกติดีจริงๆมองเข้าไปเนี่ยลองมองเข้าไปบนฟ้าลอง นี่ไงเห็นไหมมันนี่เอ้า แต่มันนิดเดียวไงนึกออกไหมคำล่า ใช่นิดเดียว
พี่ชายครับผม พี่ชายฮะ พี่เห็นหิมะไหมฮะ
เห็นครับ
เห็นไหมหมอบอกแล้ว เห็นไหมคำล่าหมอบอกแล้วมันมีหิมะจริง
ๆพี่ชายเห็นจริงเหรอ
เห็นครับ
มันมีเห็นไหมคำล่า ท้องฟ้าเป็นสีอะไรตอนนี้คำล่า
สีดำฮะ
สีดำ
ใช่ ก็ผมผีแหละผมน่าจะดื้อมาเยอะหน่อยนะ
โอ๊ยสัตว์ได้แล้วไป
<laughs>
Everything you know is in your mind.